เอาละครับเป็นโอกาสของหนองบัวบ้าง ชีฟขึ้นมาจังหวะนี้ไม่ถึงจาเดียว อภิสิทธิ์เอาเตะไม่ดีครับจาเดียวเคาะออกด้านข้างแล้ว คัดแบ็กกลับมาจาเดียวยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเหมือนบอลจะฉลับนะครับโดนบุกอยู่ฝ่ายเดียวแต่สุดท้ายสวนกลับมาได้ประตูขึ้นนำครับทีมเยือนหนองบัวพิชยะจากจาเดียว ไคโอ จ่ายเข้าในทำชิ่งจ่ายตามช่องอภิสิทธิ์เติมมาเปิดไปเสาไกลจาเดียวมงเรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้เล่นกันตามสูตรเลยครับบอลออกด้านข้างแล้วเปิดไปเสาสองให้กับลูกจะให้กับผู้เล่นที่สูงใหญ่อย่างจาเดียวมงเข้าไป เปิดมามงจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหไม่มีใครประกบเอาจนได้นะครับ กลับเข้าสู่เกมนะครับราศีสลายจากการมงของณัฐพลยงสกุล ให้กับเกวว่าทำชิงกันกับณัชนนท์ณัชนนท์ย้ำขึ้นมา ทำชิงกันอยู่เอาบอลมาถึงกุเอว่ากุเอว่าเข้าขวาโดนไม่ทันแล้วซาจอจอก็เรียบร้อยเลยครับล้ำหน้าหรือเปล่าไม่มีธงครับเอาจนได้ครับโอ้โหระยะห่างสองนาทีเท่านั้นครับตามตีเสมอได้สำเร็จครับราศีสลายจากการชาร์จจอจอของกิลเบโตมาเชน่าครับ มิโตวิดเขี่ยยาวขึ้นมาไม่ดีบอลเข้าทางของราศีสลายแล้วก็ทำเกมบุกต่อเลยนะครับ เอาละครับจังหวะนี้มีตัวเติมมาให้แล้วก็เปิดเข้ามาชัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นการทำเข้าประตูตัวเองครับจังหวะนี้
โอ้โฮ
เอาละครับได้โตขึ้นมาครับจาเดียวพักต่อสัดซ้ายแล้วปัดจนการซ้ำอีกทีได้ไหมเรียบร้อยครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ
แม่แต่เหมือนจะฟ้องเอาแฮนด์บอลนะครับเดี๋ยวต้องรอเช็ค วี เอ อาร์ แต่ ได้ประตูตีเสมอแน่ๆครับตอนนี้ไม่มีเสียงสัญญาณอะไรขัดขัดค้านนะครับ
เนี่ย เนี่ย นี่ครับอื้อฮือ
อืมไม่ได้อีกแล้วครับ
ไม่ให้ครับไม่โอ้โฮ
ทางซ้ายของหนองบัวพิชยะธนาวุฒิโพชัยเปิดเข้ามาเสาสองเทควงไม่ได้มาชนคาน
อุ๊ย
แล้วซ้ำจาเดียวโอ้
โอ้โฮ
ไม่ปล่อยให้เพื่อนตัวหลังนะครับมีเพื่อนรออยู่แต่ไม่ให้เสียงกัน เนี่ยครับและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับราศีสไลยูไนเต็ดครับพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ไปอย่างสุดมันครับสามประตูต่อสองครับผมณัฐวุฒิเจตธรรมและคุณทิติพงษ์อ่อนสวัยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ